อยู่ดีๆ live well วันนี้เราจะมาเพิ่มพูนความคิดสร้างสรรค์และ productivity ไปด้วยกันค่ะ Affirmation สำหรับเช้านี้ถูกออกแบบมาเพื่อนำพาคุณเข้าสู่สภาวะลื่นไหลหรือ flow state เมื่อคุณเกิดปิ๊งไอเดียดีๆขึ้นมา พอผนวกเข้ากับนิสัยการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพด้วยแล้ว คุณจะสามารถทำงานได้อย่างไหลลื่น แล้วก็ชัดเจนกับตัวเองได้ด้วยว่า ฉันกำลังทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการหายใจเข้า ลึกลงไป เตรียมพร้อมสู่การปลดปล่อย ศักยภาพที่แท้จริงของตนเอง ฉันเข้าใจตัวเองดีว่าฉันต้องการอะไร ชีวิตวันนี้ของฉันคือส่วนหนึ่งบนหนทางที่ฉันต้องการจะมุ่งไป อารมณ์ของฉันแจ่มใส มองเห็นภาพเป้าหมายเด่นชัด motivation เกิดก็เพราะฉันเริ่มลงมือทำ จัดเรียงลำดับความสำคัญของงานที่ต้องทำ คือความถนัดของฉัน ฉันรู้เสมอว่าต้องเคลียร์งานชิ้นไหนก่อน และฉันก้าวเล็กๆ ทีละก้าว เดินหน้าไปยังเป้าหมายของฉัน แค่ทำทีละอย่างก็เพียงพอแล้ว ทุกความท้าทายมาพร้อมกับหนทางแก้ไข ซึ่งวิธีแก้ไขที่ว่าฉันหาทางแก้ได้สบายมาก ขั้นตอนการทำงานของฉันราบรื่น ฉันสนุกกับการสร้างความสม่ำเสมอ ทำงานจนสำเร็จเสร็จออกมาได้ ให้ความรู้สึกสนุกอย่างกับเล่นเกมอยู่เลย ฉันคอยมองหาวิธีที่จะช่วยให้กระบวนการทำงานของฉันคล่องตัวมากขึ้น ชีวิตของฉันจะได้สบายมากขึ้นกว่าเดิม ฉันชอบเซตระบบที่ช่วยให้ฉันทำงานได้อย่างแฮปปี้ ทุกๆวันที่ผ่านไป ฉันยิ่งจัดระเบียบตัวเองได้ดีขึ้น ใช้ชีวิตได้คล่องตัวมากขึ้น เวลาเป็นสิ่งมีค่า ฉันให้เกียรติเวลาของตัวเอง และใช้มันอย่างชาญฉลาด ฉันรู้ว่าตอนนี้ฉันกำลังทำอะไร เพื่ออะไร ฉันสงบ ฉันโฟกัส ฉันกระฉับกระเฉง วันนี้และวันต่อๆไป ทุกการกระทำของฉัน สอดคล้องกับเป้าหมาย ที่รอคอยฉันอยู่ในอนาคต ฉันอยู่กับปัจจุบันในทุกขณะ ดำดิ่งลงไปกับงานที่ทำตรงหน้า เข้าใจทุกอย่างชัดเจนเต็มที่ หายใจเข้าลึกๆ ฉันรู้สึกสงบ โฟกัสได้ดีเวลาทำงาน ฉันเป็นนายของความคิด ฉันสำรวจความคิดและอารมณ์ของตัวเองโดยไม่ตัดสิน สติที่เฉียบแหลม กระตุ้นฉันให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ให้ฉันได้ดื่มด่ำไปกับรายละเอียดและกระบวนการ แทนที่จะมองเห็นเฉพาะผลลัพธ์ ฉันรู้ตัวเองดีว่า ฉันจะอยู่ในสภาพพร้อมทำงานที่สุดได้ ก็ต่อเมื่อลุกออกไปพักบ้าง ส่วนนอกเวลางาน พักคือพักจริงๆ เพื่อฟื้นพลังให้ตัวเองกลับคืนมา ฉันชื่นชอบทุกโมงยามของชีวิต ฉันขอบคุณและเห็นคุณค่าของทุกสรรพสิ่ง การเรียนรู้เป็นกิจกรรมที่ฉันเต็มใจทำตลอดชีวิต ฉันให้เกียรติมุมมองทางความคิดที่หลากหลาย ทุกความท้าทายคือโอกาสผลักดันให้ฉันเติบโต ทุกประสบการณ์ไม่ว่าดีหรือร้าย ต่างมอบบทเรียนมีค่าให้ฉันได้เรียนรู้ ฉันเป็นคนขี้สงสัย ความสงสัยจุดประกายให้ฉันเริ่มการเรียนรู้ครั้งใหม่ ฉันตื่นเต้นเวลาได้ฝึกหัดทักษะใหม่ๆ ฉันเปิดใจรับฟังไอเดียใหม่ๆ ฉันพร้อมที่จะทดลองแง่มุมความเป็นไปได้ใหม่ๆ ฉันปรับตัวได้ มั่นใจว่าเอาอยู่กับทุกความเปลี่ยนแปลง เพราะฉันพร้อมเสมอกับการก้าวไปอีกขั้น และนั่นทำให้ฉันดึงความสามารถของตัวเองออกมาใช้งานได้มากกว่าเก่า ฉันรู้สึกภาคภูมิใจกับคนอย่างที่ตัวเองเป็น Affirmation ที่รับฟังจบไปนี้เป็นเครื่องมือที่จะช่วยคุณให้เข้าสู่สภาวะ Flow State ค่ะ ซึมซับข้อความเหล่านี้ไป แล้วเดินหน้าเคลียร์งาน เคลียร์โปรเจกต์ของตัวเองกันนะคะ คุณสามารถใช้งาน Affirmation ชุดนี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรยามเช้า หรือจะใช้มันเวลาเริ่มต้นโครงการใหม่ๆก็ได้ค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันดีสำหรับคุณค่ะ